แมงลักค่ะคุณผู้ชมค่ะ อากาศเย็นค่ะเสียงแหบเนาะ เนี่ยใบเขาเริ่มลายแล้วค่ะ นะคะแมงลักหมดเลยจ้ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องเก็บแล้วล่ะค่ะ เก็บไปลวกไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ใส่ช่องแข็งเนาะ เสียงก็แหบ เซ็กซี่ไหมคะเสียง <laughs> คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็โหระพาค่ะ เวลาเด็ดนะคะคุณผู้ชมค่ะเด็ดให้เลยข้อนิดนึงเนาะเขาจะได้แตกกิ่งใหม่จ้ะ แต่ของปูนี่บ่ทันแล้วจ้ะคุณผู้ชมค่ะหนาวแล้วเนาะ เวลามีก็ไม่ค่อยกินนะคะ เวลาไม่มีก็ อยากได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ คนเรานี่ก็แปลกเนาะ เสียดายนะคะคุณผู้ชมค่ะ หวี เก็บพริกค่ะให้ลูกชาย ถือมาดีๆลูก <laughs> ลูกชายหิวพริกจ้ะ เดินดีๆลูกเดินดีๆเดินมาทางนี้หน่อยเอ็ดเดินมาทางนี้ลูก <laughs> ขอบคุณครับ เอาเอาเหยียบพริกแม่มามาดีๆเร็ว เด็ดไปก็หอมไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ หอมกลิ่นแมงลักเนาะ นึกถึงแกงป่าน้อยบ้านเรานะจ๊ะ ใส่ใบแมงลักเนาะ แกงหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ นี่ค่ะ เก็บโหระพาค่ะคุณผู้ชมค่ะ เก็บให้เขาแตกนะจ๊ะ จักเขาจะแตกบ่บุจ้ะ หนาวแล้วเนาะ ต้นอ้วอ้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ขนาดปลูกหลานนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยจ้ะ เอาไว้ก็ใบลายเปล่าๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่าเสียดายเนาะ ที่ขายก็อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปก็บ่คุ้มกับค่าน้ำมันนะจ๊ะ เพราะว่าเราบ่มีผักหลายอย่างเนาะ แต่เป็นคนชอบปลูกค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอให้ได้ปลูกค่ะ ก็แบ่งเพื่อนแบ่งอะไรบ้างนะจ๊ะ ที่อยู่ใกล้กันเนาะ โอ้ หกหมดเลยค่ะ หอมออกนอกจอไหมคะคุณผู้ชมคะ เด็ดไปก็หอมไปนะคะ หอม โหระพาแมงลักเนาะ จริงๆต้องเด็ดตรงข้อนะจ๊ะ แต่ปูรีบเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง จะได้แตกกิ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดต่อก่อนนะคะ
แมงลักค่ะ แมงลัก แมงลักแบบโพดโพค่ะ เยอะมาก เริ่มใบบ่สวยแล้วค่ะ ปูก็เลยเก็บมานะ วันนี้ก็เป็นโหระพาค่ะเพื่อนจ๋า โหระพาเนาะ เยอะแบบโพดโพเลยค่ะ เพื่อนเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะโหระพาค่ะ เยอะมากค่ะเพื่อนจ๋า ไม่เก็บก็เสียดายนะคะ เพราะว่าหนาวแล้วเนาะ แล้วก็เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะเพื่อนจ๋า แมงลักและโหระพาค่ะ เดี๋ยว ปูจะต้มน้ำร้อนแล้วลวกค่ะ ลวกแป๊บเดียวเนาะ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งค่ะเพื่อนๆจ๋า เอาเก็บไว้กินเวลา อยากเอามาใช้แกงนะคะเพื่อนจ๋า เยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ แมงลัก โหระพาค่ะ กลิ่นหอมตลบอบอวนบ้านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า จากไร่สะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ